เนรคุณใช่ไหมครับทรยศ เชื่อถือไม่ได้ นะครับเลี้ยงไม่เชื่อง ฝั่งกัมพูชามองไทย อันนี้อย่างที่ว่านะหยาบเต็มทนนะครับมีรายละเอียดอย่างอื่นและมีมองอย่างอื่นนะครับแต่ว่าเรายังไม่พูดกันนะมองไทยว่าเป็นพวกผู้รุกราน นะครับเป็นไม่ใช่แค่ศัตรูนะครับเป็นมหาศัตรู คำพวกนี้เนี่ยนะครับ ทั้งที่ฝั่งไทย มองและเข้าใจกัมพูชาและฝั่งกัมพูชาเข้าใจและมองไทยเนี่ย ปรากฏมาหนึ่งใช่ไหมฮะใน แบบเรียนในหนังสือประวัติศาสตร์ สองปรากฏมา ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเป็นอย่างนี้ แล้วผมคิดว่ามันจะแย่ ไปยิ่งกว่านี้ นะฮะเมื่อดูจากสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ใน ปัจจุบัน ความน่ากังวลของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่ใช่เป็นเพียงแต่ความขัดแย้งในระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือกองทัพต่อกองทัพ แต่มันกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ
ไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีความรับรู้ต่างกันอย่างไร และมันส่งผลกระทบถึงเยาวชนในปัจจุบันนี้ที่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนกันนะคะระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาต่อกันอย่างไร ขอบพระคุณค่ะ
สองฝ่ายไม่ต่างกันในหมายพูด คือกัมพูชามองไทยว่า ในความหมายพูดเนรคุณใช่ไหมครับทรยศ เชื่อถือไม่ได้ นะครับเลี้ยงไม่เชื่อง ฝั่งกัมพูชามองไทย อันนี้อย่างที่ว่านะหยาบเต็มทนนะครับมีรายละเอียดอย่างอื่นและมีมองอย่างอื่นนะครับแต่ว่าเรายังไม่พูดกันนะมองไทยว่าเป็นพวกผู้รุกราน นะครับเป็นไม่ใช่แค่ศัตรูนะครับเป็นมหาศัตรู นะฮะ คำพวกนี้เนี่ยนะครับ ทั้งที่ฝั่งไทย มองและเข้าใจกัมพูชาและฝั่งกัมพูชาเข้าใจและมองไทยเนี่ย ปรากฏมาหนึ่งใช่ไหมฮะใน แบบเรียนในหนังสือประวัติศาสตร์ สองปรากฏมาในบรรดาสื่อทั้งหลายทั้งปวงนะครับซึ่งมาก่อนไอ้ยุคโซเชียลมีเดียและสามใช่ไหมมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะในเวลาที่มีคนออกมาพูดวิจารณ์ออกมาพูดวิพากษ์ออกมาพูด ตำหนิออกมาบริภาษนะครับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าลองตามดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดีย คำถามคือสิ่งนี้ใช่ไหมฮะความเข้าใจแบบนี้นะครับหรืออาจจะใช้อีกคำหนึ่งแบบที่มันค่อนข้างจะร่วมสมัยหน่อยใช่ไหมครับเราเรียก Cambodia ว่า Claimbodia ใช่ไหมขณะที่กัมพูชาเรียกไทยแลนด์ว่า Thief Land นะครับเพราะอะไรเพราะเราไปขโมยเข้ามาทั้งหมดใช่ไหมครับ ชาติกัมพูชาเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่จนกระทั่งไอ้พวกคนไทยตัวดำๆนะฮะหยิกหัวอะไรอพยพลงมานะฮะแล้วก็มาขับไล่เราแล้วก็มาบอกว่าไอ้นี่เป็นของตัวเองแล้วก็แย่งไปนะฮะเราก็บอกว่าเขมรนี่มันก็ช่างกระไรเลยเคลมได้ทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่ทุกอย่างที่ที่มันมีในในโลกนี้นะครับคำถามคืออะไรพวกนี้มันมาจากไหนนะคำตอบใช่นะฮะอยู่ที่หนังสือเรียนนะครับ แม้ว่าโทนน้ำเสียงของหนังสือเรียนทางฝั่งไทยเนี่ยนะฮะจะทำให้สิ่งนี้มันเบาลงนะครับแต่มันยังอยู่ และที่สำคัญคือมันไม่ได้อยู่แค่ในตัวหนังสือเรียนทั้งทางฝั่งไทยกัมพูชาใช่ไหมครับแต่มันอยู่นอกมันมีชีวิตของมันเองที่มันอยู่นอก หนังสือเรียนด้วย อยู่ตรงไหนอยู่ในบรรดาสื่อทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในนิยาย นะครับอยู่ในภาพยนตร์นะฮะอยู่ในละครและอยู่ในชีวิตประจำวันเยอะแยะมากมายนะครับ แม้ว่าใช่ไหมฮะจะมีข้อถกเถียงในวิชาการไปถึงไหนต่อไหนเนี่ยแต่สิ่งนี้มันไม่เคยถูก ใส่ใจอย่างมากพอนะฮะ ซึ่งผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ประเด็นคือถ้าถ้ากลับไปที่คำถามที่คุณทิศนาถามเมื่อเมื่อสักครู่นี้ใช่ ความเข้าใจที่แต่ละฝ่ายมีอยู่เนี่ย ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเป็นอย่างนี้ แล้วผมคิดว่ามันจะแย่ ไปยิ่งกว่านี้ นะฮะเมื่อดูจากสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ใน ปัจจุบัน ความน่ากังวลของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่ใช่เป็นเพียงแต่ความขัดแย้งในระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลหรือกองทัพต่อกองทัพ แต่มันกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ ความขัดแย้งที่ว่าอาจจะแสดงออกในทางกายภาพใช่ไหมด้วยการไปไล่ทุบไล่ตีไล่ทำร้าย แสดงออกในทางวาจาใช่ไหมด้วยการโพสต์ด้วยการพูดในที่สาธารณะด้วยคำถ้อยคำต่างๆแสดงออกในในในทางต่างๆนะครับ และมันจะพาเรากลับไปสู่ไอ้สิ่งที่มันมันมันเคยมีอย่างที่บอกแบบเรียนไทยเนี่ยสิ่งนี้มัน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 เบาลงสิ่งนี้คืออะไรความเข้าใจที่มีต่อกัมพูชาแบบที่ที่ว่าไปมันมันบางลง แต่สุดท้ายนะเมื่อมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นเนี่ยมันก็จะกลับไปขุดคุยกลับไปหาสิ่งต่างๆที่มันเคยเคยเคยบางไปแล้วนะครับแล้วผมไม่แน่ใจว่า เราจะต้อง ใช้เวลาอีกเท่าไหร่ นะฮะ ที่จะทำให้ ความ ผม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 ไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรเกลียดกันนะฮะ ก็ก็เกลียดกันได้ใช่ไหมครับเหมือนเราเกลียดเพื่อนเราได้ใช่ไหมเราเกลียด คนนู้นคนนี้ได้เกลียดพี่น้องเราได้เกลียดครูบาอาจารย์เราได้อะไรเงี้ยนะฮะ ไม่ไม่แปลกผมไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ประเด็นคือ ถ้า ถ้ามันมีจนกระทั่งใช่ไหมฮะ แบบเดียวกับที่เราอาจจะแค่หมั่นไส้อ่ะอาจจะแค่นั้นก็พอนะไม่ถึงกับเกลียดใช่ไหมอืมแต่อย่างที่พอผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันมันมันเกินขีดนั้นไปเยอะใช่ไหมแล้วมันทำให้เกิดสิ่งที่ เราเห็นใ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 นปัจจุบันนะครับผมไม่คิดว่าแค่การแก้แบบเรียนจะช่วยได้แต่เราควรจะทำ แต่เวลาบอกว่าแก้เนี่ยใช่ไหมไม่ควรจะแก้แล้วก็พูดถึงแต่ความดีงามที่แต่ละฝ่ายทำในระหว่างกันใช่ไหมเช่นเราช่วยกันเช่นเราทำมาค้าขายกัน สิ่งที่เราควรจะบอกก็คือเราควรจะพูดถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทั้งสงครามทั้งความขัดแย้งนะครับแต่ก็ควรพูดถึงสิ่งอื่นไปไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ